กลับมาพบกับบ้านเพาะรักผักปลอดสารอีกครั้งนะคะ เป็นไปตามนัดค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่จะเอ่อสำหรับนะคะคนที่อยากปลูกผักแต่เผอิญว่าเป็นคนเมืองนะคะ มีพื้นที่ปลูกน้อยนะคะอ่าก็อาจจะต้องใช้กระถาง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพบกับคลิปสุดยอดคลิปนี้ค่ะ
นี่นะครับอ่าแล้วก็ไปซื้อดินถุงมาเนาะเพราะหลังบ้านเรามันมีแต่คอนกรีต
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ไปซื้อดินถุงมา ก็ดินถุงได้ได้เกือบทุกยี่ห้อ ได้เกือบทุกยี่ห้อนะครับเพราะว่าเราก็เอามาปรุงเอานะครับเพราะว่าลำพังบางบางเจ้าก็มักง่าย
อืมค่ะ ค่ะ
เอาแค่แกลบดำกับใบก้ามปูมาผสมกันแล้วก็ขายเลย มันยังไม่มีอาหารมันยังไม่มีการหมักนะครับเราปลูกเนี่ยมันอาจจะต้นอาจจะแกรนอาจจะเหลืองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยหมักหรือว่า มูลไส้เดือนในการในการในการเสริมนะครับไม่แนะนำมูลมูลวัวนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะมูลวัวบางทีมันก็ไม่เก่าอะนะครับ ถ้ามันถ้ามันเพิ่งแห้งแล้วเอามาใช้เลยเนี่ย มันก็อาจจะเหลืองได้นะครับในลักษณะดินที่เราซื้อมานะครับ
ค่ะ
ก็จะอย่างนี้
อื
ก็คือโครงสร้างเขาได้นะครับ
ม
คือดีละเวลาอีกเรื่องโครงสร้างเนี่ย แต่ว่าเรื่องคุณภาพสารอาหารเราก็ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ แล้วเราจะเติมสารอาหารยังไงดีคะเนี่ย
เราเติมถุงหนึ่งเราเติมลงไปอย่างนี้เลย อันนี้คือมูลไส้เดือนนะครับ
อ๋อมูลไส้เดือนค่ะ
อ่า อ่าของแท้ไม่แท้อ่าซูมมาที่ตรงนี้
ดูจาก
ซูมที่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม เห็นตัวน้อยๆ กระดึบกระดึบอยู่ไหม
โอ้ยเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชัดๆค่ะขอชัดๆอ๋อน้องไส้เดือน
นี่ ใช่คือความสดใหม่นะครับ เพราะเพราะว่าเพราะว่าเรามีอยู่ข้างบ้านเรานี่เองนะครับสดใหม่แล้วก็เป็นเกรดพิเศษก็คือว่า
อ๋อค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ไนโตรเจนจะสูงกว่าปกติ เพราะว่าเลี้ยงด้วยต้นกระถินนะครับ
อ๋อ
ใบกระถินเราจะเสริมอาหารตรงนี้ไปแล้วก็
อ๋อค่ะ
ข้อดีของการใส่มูลไส้เดือนก็คือว่านอกจากอาหารจะมีเต็มที่แล้วเนี่ย เราอาจจะได้ตัวเล็กตัวจิ๋วรวมถึงไข่เขาอะ
ค่ะ
มาอยู่ใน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 กระถางผัก
ในพื้นที่ของเราค่ะ
ใช่ แล้วเขาจะทำหน้าที่พรวนดินแทนเราเราไม่ต้องไปพรวนเลยนะครับ
อื มค่ะค่ะน้องไส้เดือนเนี่ยสามารถสั่งจากทางเพจบ้านเพาะรักได้ไหมคะ
ได้ครับโลละยี่สิบห้าบาทครับเกรดพิเศษครับเป็นความชื้นขนาดนี้นะครับ
โอ้
ไม่ใช่ว่าความชื้นเปียกๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
ความชื้นเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เปียกอะโลหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ผสมลงไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณเนี่ย ไม่อยากอยากจะบอกว่าไม่ไม่ต้องจำกัดมีเยอะใส่เยอะได้ เพราะว่าเขาพร้อมใช้แล้วเขาจะไม่เหมือนขี้วัวหรือขี้อย่างอื่นนะครับเขานั่นคือคุณสมบัติพิเศษของมูลไส้เดือน
อื ม ค่ะ
เพราะว่าเขาหมักเขาย่อยเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นมูลสัตว์อย่างอื่นเนี่ยเราเอามาใช้สดๆไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ใช้ทันทีไม่ได้ต่อให้แห้ง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเกิดความร้อน แต่มูลไส้เดือนจะไม่เกิดความร้อนนะครับถ้าเราผสมลงไปอย่างเงี้ยเรามั่นใจได้เลยว่ายังไงก็ได้ตัดกินแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าสารอาหารจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
อื ม ค่ะ
ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยละไหนง่ายๆ
อื
ตอนนี้
ม
ในวัสดุปลูกเราก็จะมีทั้งตัวไส้เดือนตัวจิ๋วแล้วก็ซึ่งอาจจะขนส่งอาจจะตาย แต่ที่จะได้แน่ๆคือไข่ไส้เดือน
อ
จะอยู่ในนี้แล้ว
ื มค่ะ เขาก็จะโตในกระถางเราอะนะคะ
ใช่ครับในพื้นที่ของเราเขาก็จะฟักตัวอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือกรณีเราใช้สดนะครับ
ค่ะ
เราเราร่อนสดแล้วก็จำหน่ายเลยจะจะข้อดีจะเป็นอย่างนี้ต่างจากที่เราไปซื้อตามตามร้านค้าทั่วไปมันอยู่นานแล้วนะครับเขาก็จะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
จะจะฝ่อจะตายไปนะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ตินิดนึงอย่างดินบางทีเราไปซื้อมันกลายเป็นดินเหนียวเห็นไหมครับ ถ้าดินอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ตายเลย
ค่ะ
นะครับ เราถึงต้องเอามูลไส้เดือนหรือขุยมะพร้าวหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยมาผสมเพื่อเพิ่มความร่วนซุยให้ให้ให้กับตัววัสดุปลูกนะครับอ่าโอเคได้เรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือบางท่านน่ะยังยังอาจเอาอีกงบไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะกินแน่นอนกินล้านเปอร์เซ็นต์เราก็มีน้ำพิเศษน้ำชีวาลัยของเรานะครับ อันนี้เกิดจาก
อะไรนะคะ น้ำ
นิกเนมครับ มันเป็นน้ำหมักน้ำน้ำหมักจากแหล่งที่โปรตีนสูงก็คือเห็ดนั่นแหละครับ
อ๋อ Nickname Nickname
เราหมักแล้วเราก็จะได้น้ำอย่างนี้เราเราก็ผสมนะครับอ่า
ค่ะ อื
ห้าซีซีน้ำสิบลิตรเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาพ่นใส่เลยพ่นพ่นอันนี้จะเป็นเป็นการเพิ่มกรดอะมิโนนะครับ
ม อ๋อค่ะ
เป็นโปรตีนนะครับพ่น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 ใส่เลย
ค่ะ ครูคะขออีกรอบหนึ่ง ปริมาณการใช้น้ำ
อ่าตัวนี้ห้าซีซีน้ำสิบลิตรครับ
ห้า ซีซี กับน้ำ สิบ ลิตรนะคะโอเค
อันนี้อันนี้กรณีเรามาเอามาพ่นพ่นนะครับ
อ๋อ ตอนเตรียมดิน
ใช่แต่ถ้าเกิดเราไปไปไปพ่นตอนปลูกแล้วเนี่ยต้องเพิ่มความเข้มข้นต้องต้องเจือจางอีกเป็นืเท่าตัวก็คือใช้น้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้กินแน่นอนนะครับ สูตรนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
อ่ะเวลาทำงานจริงวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้อย่างนี้ เพราะจะไม่ต้องห่วงนะครับมีเวลาไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ
<chuckles>
กระถางถ้าเกิดเรามีดินคุณภาพขนาดนี้เราปรุงแล้วขนาดนี้ใช้กระถางหกนิ้วก็พอ
อ๋อ อันนี้คือกระถาง หก นิ้วนะคะ
ใช่แค่นี้
ค่ะ
ไม่ต้องกระถางใหญ่เพราะว่ากระถางยิ่งใหญ่ปกติแล้วตามเอ่อที่เขาสอนกันทั่วไปจะใช้แปดนิ้วใช่ไหมครับแต่พอแปดนิ้วปุ๊บมันก็จะกินกินดินเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้อาหารมันเยอะเพราะจริงๆแล้วเอ่อตุ้มรากของเขาไปไม่เกินสิบเซนอ่ะรัศมีไปแค่นี้เองเขาไม่ได้ออกไปไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นปรุงดินให้พออาหารให้พอเราก็ใช้กระถางเล็กได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อคือใช้กระถาง หก นิ้วได้ ในกรณีที่ดินของเรามีธาตุอาหารหรือสารอาหารพร้อม
ใช่ ใช่ใช
พอแล้วนะคะ
่อืม
อ๋อ ค่ะ
ง่ายๆเห็นไหมครับเวลาทำงานจริงๆ
อืม
อืม
อันนี้กระถางนี้เราวางที่ระเบียงคอนโดเราได้เลยใช่ไหมคะ?
ขอให้มีแดดส่องครับขอให้มีแดดส่องบ้างวันหนึ่งประมาณสักสี่ชั่วโมงอะครับไม่จำเป็นต้องทั้งวันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
อ่าขอให้มีสักสี่ชั่วโมง
โดนแดดสักสี่ ชั่วโมงนะคะ
ใช่สี่ชั่วโมงนี้ได้กินละครับ
อา อันนี้เขาใช้ เขาชอบแดดรำไร หรือเป็นแดดจัด ๆ เลยคะ?
จริงๆแล้วชาวถ้าเป็นชาวสวนจะให้แดดจัดครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเราไม่มีเวลาที่จะมาพรางแสงเขาบ้าง
อ๋อ
หรือว่าเราเรามีความจำกัดด้านพื้นที่เราก็ใช้แบบลำไรได้นะครับ
ค่ะ
บางท่านนะชายคาที่จอดรถตลอดยังได้กินครับเพียงแต่ว่าเขาจะเลื้อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าโอเคเห็นไหมครับว่าว่าถุงหนึ่งเนี่ยเราได้เท่าไหร่
โอ้
เห็นไหมครับถุงหนึ่ง
ตอ ตอนนี้ก็ เก้า แล้ว อะ น่าจะสัก
ประมาณสิบคือถ้าเกิดเราเราใส่น้อยกว่านี้ได้นะครับเราก็จะได้ประมาณสิบอ่าจำง่ายๆว่าหนึ่ง
สิบได้ ค่ะ
หนึ่งถุงเราจะได้ประมาณสิบ สิบเอ่อสิบกระถางของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเราจะเราจะย้ายปลูกแล้วนะยังไม่ต้องรดน้ำก่อนนะครับพอได้อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ลงปลูกได้เลยนะครับ
อ๋อ
เราใช้ตัวช่วยคือแบบนี้เราหาไม้หรืออะไรมาเห็นไหมครับนำร่องให้เขาก่อนนะครับคือพอเรามีทักษะแล้วพอเราทำบ่อยๆอ่ะมันจะสนุกแล้วก็เร็วครับปลูกผักไว้กินหลังบ้านเนี่ยเรียบร้อย
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ อย่างงี้นี่เองค่ะ
อ่า เห็นไหมครับหลังจากนั้นก็ง่ายๆกา
อ๋อ ดึงขึ้นอย่างงี้เลยเหรอคะ?
เอ่อก็ไม่อยากจะให้เลียนแบบเท่าไหร่ถ้าเกิดก้ามันไม่แข็งแรงหรือว่ารากไม่เยอะทำแบบนี้มันอาจจะขาดได้เนาะถ้าเกิดกรณีเราได้ก้าแบบคุณภาพ
ค่ะ อ๋อ
drop ลงไปกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราลองดึงสักต้นสองต้นแล้วมันขึ้นแบบนี้ก็ทำแบบนี้เลยไม่ต้องเสียเวลานะครับผมอ่าก้าที่ดีเนาะอ่าเขาจะยังมีใบเลี้ยงอยู่ใบเลี้ยงจะยังไม่แห้งยังไม่เฉาเห็นไหมครับใบเลี้ยงสองใบกลมๆนะครับแล้วก็เวลาปลูกให้ปลูกถมใบเลี้ยงเลยเลยใบเลี้ยงขึ้นมาเลยเพราะว่าตัวรากใหม่อ่ะที่ใหญ่กว่าเดิมอีกหากินเก่งกว่าเดิมอีกเขาจะเกิดขึ้นมาที่ลำต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อโอเคค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะให้พวกนี้แตกต่อนะเราจะให้พวกนี้แตกรากใหม่เขาจะหากินได้ได้ได้เก่งมากได้เร็วมากนะครับเห็นไหมครับเอาเข้าไปจื๊บเห็นไหมครับลงไปถมืเลยถมเลยแล้วก็กดกดแน่นๆเลย
ค่ะ ค่ะ อ ม อ๋อกดให้แน่นนะคะ
อ่าเห็นไหมครับ
โอเค
แต่ตอนแรกผมจะอยู่เสมอปากใช่ไหมครับแต่แต่พอเรากดแล้วมันจะลงไปอย่างนี้พอดีเวลารดน้ำมันก็ไม่ไม่ล้นไม่อะไร
อ๋อค่ะ ค่ะอ๋อ
ใน ต้นที่สองเห็นไหมครับสองร้อยต้นเนี่ยแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับ
โอเค ค่ะ
นี่อืม
ไม่ยากนะคะ
อืมเห็นไหม
เนาะ สามารถดูคลิปนะคะของบ้านเพาะรักอืม
มือมือมือใหม่ มือใหม่ก็
แล้วดูได้เลยทำได้เลย
อืม มือใหม่ก็ปลูกได้เลยนะครับ
โอ้ ง่ายค่ะ ไม่ยากๆโอเค
บางท่านบางท่านซื้อไปอาจจะเหลืองไม่ต้องตกใจพวกนี้อาจจะเหลืองอาจจะเหลืองเงี้ยไม่เกิดการอบนะครับอบจากการขนส่งก็อย่างนี้เลยเด็ดทิ้งเลยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เด็ดเด็ดทิ้งเลยอย่างนี้แล้วก็กดลงอย่างนี้เลย
อ๋อ ถ้า ถ้ากล้าที่ได้รับมีใบเหลืองบริเวณ เอ่อ ด้านล่างเนี่ย
โคน อ่าเด็ดทิ้งได้เลยครับ
เด็ดทิ้งได้เลยไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะ?
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเพราะว่าบางเทคนิคของชาวสวนน่ะที่เขาปลูกกลางแจ้งไม่มีสแลนไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้าต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอกาสจะเหี่ยวจะสลดมีวิธีแก้ปัญหาเขาน่าทึ่งมากประสบการณ์ชาวสวนนะครับเขาเอาไปต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาชอบต้นใหญ่แต่เขาไปทำยังไงรู้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเด็ดแบบนี้เลย คือให้เหลือแก่ก้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลูก
อ๋อ โอ
มันจะไม่สล้ดเลย ก็คือมันจะมัน
เด็ดได้เลยค่ะ
ใช่มันจะมันจะสู้แดด มันจะสู้แดด มันจะไม่มีการแบบว่าต้องสลดต้องแบบเหี่ยว มันจะไม่มี
ค่ะ
กรณีที่เขาปลูกกลางแจ้งกลางแดดเลยนะครับ ซึ่งปลูกเป็นไร่ๆเขาก็คงไม่มีสแลนที่จะมาคุมหมดใช่ไหมครับ เขาก็ปลูกแบบนี้กันเลย
อืม
อันนี้ชาวสวนมืออาชีพสอนเอง
ขออีกสักต้นสิคะ
อ่า อันนี้ต้นเล็กอยู่นะ เราเอาเอาเอาต้นใหญ่ๆ
อ๋อไม่เอา
อยากจะให้เห็นว่าต้นใหญ่ๆเนาะ ต้นใหญ่ๆ ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะเฉามีครับ เขาก็เด็ดแบบนี้เลย เด็ดแบบนี้เด็ดแบบนี้เลยเพราะว่าหัวใจสำคัญจริงๆ
โอ้ ไม่อืม
มันอยู่ในนี้ ก็คือยอด เห็นไหมครับ ยอดเขา
อื
เขาจะเกิดแทนพวกนี้เอง
ม
นี่นี่ลักษณะการปลูกนะครับ อ่า
อืม
นึกถึงเราปลูกผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยสิครับ เราก็เด็ดเหลือแต่โคนอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
อ่า เขาก็จะติดเร็วมากเนี่ยครับ
ค่ะ โอ้แป๊บเดียวเนาะ
ลอง
จะ จะครบ เก้า กระถางแล้วค่ะ
ใช่แป๊บเดียว แป๊บเดียว คือถ้าเกิดเราตั้งใจปลูกวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละเนาะอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีร่มอยู่ แล้วก็ปลูกอย่างนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องเด็ดใบ แต่ถ้าเกิดว่ากลางแจ้งหรือว่าเขาโทรมมากๆ เด็ด เด็ดเลย เด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดแบบเนี้ย เด็ด หรือไม่ก็กรรไกรเนาะ ตัด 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 ให้เหลือแค่เนี้ย
อืม
นี่ ปุ๊บ เรามั่นใจตรงที่ว่า
อืม
ตรง ใบเลี้ยงเขายังเขียวสวยอยู่ แต่ว่าก้ายังอายุไม่เยอะ เวลาปลูกให้ถม
อืม
ถมเลย ถมใบนี้ถึงขนาดนี้เลย
อืมค่ะ
ก็จะแตกรากขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
รากพวกนี้เยอะก็จริง แต่จะหากินเก่งไม่เท่ากับรากใหม่ที่เขาแตกนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ไม่น่าจะมีใครบอกเนาะ
ค่ะ อา
อืม นี่
โอเค
โอเค หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็
ทำไงคะทำไงต่อ?
ผสมน้ำนะครับ ถ้าถ้าเกิดกรณีท่านไหนที่ที่ที่สั่งตัวนี้ไปด้วยเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็ผสมอย่างที่สัดส่วนที่บอกที่ในฉลากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะปริมาณ ขวดนี้ปริมาณกี่ซีซีคะ
อันนี้ห้าสิบซีซีครับ ห้าสิบซี
ห้าสิบซีซ
ใช่ใช้ได้ยันเก็บครับ
ี บอกราคาได้ไหมคะ?
ซีซีละบาทแค่นั้นเอง
อ๋อซีซีละบาทเองไม่
ไม่ได้แพงนะครับ ใช่ ก็คือ ห้าสิบบาทแค่นั้นเองแต่ใช้ได้ยันยันคือพูดง่ายๆผสมน้ำได้สองร้อยลิตรอะครับ
อ๋อ
ตัวนี้แค่นี้นะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็นะครับลดให้ชุ่มไปเลยลดให้ชุ่มไปเลยสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ก็คือปลูกเสร็จเนี่ยต้องรดน้ำตามทันทีนะครับ ห้ามทิ้งเอาไว้ การรดน้ำเนี่ยคือการกระชับรากเขาครับ ครั้งแรกไม่ต้องห่วงว่าเขาจะแฉะนะครับ เขาปรับตัวได้อยู่นะครับ
อืม
เรียบร้อย แค่นี้ครับจะก็โอนเอ็นบ้างไม่ต้องห่วง
อืม
เดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดปลูกเทคนิคแบบนี้อย่างที่ชาวสวนมืออาชีพแนะนำเนี่ยเขาจะเขาจะตั้งตรง เขาจะไม่โอนเอ็น
ค่ะ
แล้วเขาจะไม่เหี่ยว
ค่ะ ค่ะอืม
ประมาณ สามสี่ วันใบใหม่ก็จะชูขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมค่ะค่ะ
พวกนี้พวกนี้ซะอีกจะช้า เพราะว่าต้องมาแต่งองค์ทรงเครื่องตัวเองอยู่อ่าจะสละตัวเองก็เสียดาย
ค่ะ อืม
จะสร้างใหม่ก็อะไรอาวรณ์นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดแบบนี้ปุ๊บเขาตัดสินใจสลัดตัวเก่าแล้วก็รีบสร้างตัวใหม่
อืมค่ะ
เขาถึงตั้งตัวได้เร็วนะครับผม
อ๋อค่ะ โอเค
ลองเอาไปปรับใช้ดูครับง่ายๆครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คลิปดี ๆ จากบ้านเพาะรักก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ